โอ้ สวัสดีครับมาจากช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับ วันนี้พามาดูแม่แม่ยายๆมาทานข้าวกันครับ แซ่บๆนะแซ่บๆน้ำกัน อ่า นี่ ไฮโดรบ้านๆแม่
สามร้อยหกสิบเกิดอันว่าเพชรง่ายเลย
นี่ วันนี้มีที่ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษแม่แม่ว่าขอออกกล้องหน่อย เลยจัดมา
ยังไปโอยาต้องสุดนะ
อ่ามะม่วงเหนียวว่าไม่อยู่
เดี๋ยวเรากินโอนยาป้า
เอามะม่วงมากิน
โอ้ยบ่มีลางโยกดิ้นกันไปทาน
นะมันทองไว้ให้นะโอนยา ป้าก็น้องไปเดินเงินไปยาทองอาหารไม่มีจริง น้องไม่ใช่เด็กเงินนะจริง
เก็บลูกค้าเลย
ไปจำโยยุ
เองก็ตอกแก บุญดิงม่วงđâu hayก็ตอกแกคนบุญยาบุญโกนบุญ จะ
นะ
ม่วนไปทาเพชรบุญยานะบุญยาโคนจะโคนคอยอันยาเราเก็บตังค์ตังค์
นี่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  นี่กินนี่
โอ้ยเราก็หัวตอนแรกไป
อืมไม่เป็นไรครับเอาแล้วเต็มที่เลย
จ่ายเลยมั้ง
มันจะบินไปแล้ว บินมาแล้วหัวจ้า
เราไม่ล่างเบี้ยล่างก็ช่วยไปทีเราจึงไปตึงได้ดูได้
เอากินน้ำก่อนทายเลย
ก็น่าจะเอาไปก่อนก็น้ำมันจะเองตายเลย
ก็จะกันจะไป
นี่แม่ อิ่มแล้วเหรอครับพอถ่ายภาพอิ่มเลย
ทานไหม กินเลย
เขินกล้องด้วยเนี่ย
ย้ายที่ใหม่
เรื่องมันเอง ทำตัวอย่างเช้าเลย
รถจ้าจ้าถูกต้นแล้วต้นรถตักดี
ไงว่าเจ้ากับมัน โอ้ยลูก
ได้ครับ ไอ้เคยกันเขา
เดี๋ยวกำลังกำลังยังไงเนาะ
ตอนนี้ ไปเยอะอากาศ
กำลังกำลังยังไงเนาะ
นอนแล้วกินอะไร
อยู่เดี๋ยวไปยืนหรอ
ก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปยืนหรอ
มาด้วยแล้วเฮ้ย ที่กระเทาะกระดิ่ง
นี่ให้กันเนาะนี่ให้เจ้ากันวัวดุเลย
เร็วเร็ว
เดี๋ยวสิ
โอ้นายรอยห้านายรอยสี่
กูรุนเท
ให้กูให้กูนะ
วันนี้ให้ยืนขึ้นมา
โอ้บึงเนาะ
วันนี้ให้ยืนขึ้นมา
วันนี้พี่เล็กเอง พี่เล็กไอ้กูเลยว่ะ แม่นเฮ้ยนี่ กันกันนานกันแกก่อนสี่สิบห้าสิบปีได้บิ๊กกูว่าแต่ยุคกันเจ้าเส้นใจว่าแต่กันเจ้าจะว่างงานจะเสียตังค์พอคิวไอ้จิตละสุกเจ้าไหนถูกเดิมนี่
อะไรอยู่ไว้
กันกันนานที่
คือสองพันห้าร้อยสิบเก้าสี่สิบห้าปี แต่มาคง
สองพันห้าร้อยสิบเก้าลำตัวอ่านให้
เออเอาคงให้ก็สิบแปด เอาก็สิบเก้า แต่มางานประมาณ งานก็สิบแปด
เซิร์เซิร์ดูนะเซิร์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 
งานก็สิบแปด
เต้า
ก็น้องกูต้องห้องก็ห้องไปห้องมันต้องไปตึกมันเนาะก็บอกแต่อยู่ว่างานแต่ปกติ
เดี๋ยวต่อย
ไงเบียดไง
เป็นไง
อ่า ตำหมากครับผมตำหมาก กินกินทุกวันเลยไหมแม่
เออ
กินทุกวันนะกินซุมื้อ
กินทุกวัน ยายังสูบทุกวัน
เออสุบสุบ สุบยาน้ำบ่ครับ
กินแต่มากินแต่มากนี่นี่
กินหมากอย่างเดียวเนาะ นี่นี่นี่ครับว้าตะกร้าจังซี่เลย นี่ ชีวิตแม่ๆครับผม แบบบ้านๆบางวันก็ไม่กินใช่ไหมแม่
ทางบ้านก็ไม่กินนะ เอ๊ะ
อื
Nah, atau kan tu ko et ya lain wa.
ม
คือว่าเราอยู่ที่ปิดมาในเก็บมาหกยักมาใน
อันนี้สนันตะเกียงแก้ว
ไอ้
นี่ใส่
ไอ้เลยพูดจริงก็ไอ้บ้านรู้อันไหนจามนะอาสาม
ใส่ยาสูบด้วยนะ
ที่แคว
จ้าหนู
เขาเรียกอะไรนะ
ที่พันถูพัน
อ๋อ
อันนี้เขาก็ทำแบบนี้ นี่นี่นี่
อืม ตาม
เฮ้ยจีจับ
นี่ครับแม่
ในงานจ้าอยู่นั่นหรอก
ตามมาดูพระเอก
กินมาแล้วครับ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับพระเอก
อะไรอีก
โอ้พระเอกเนี่ยหล่อเว้ยเฮ้ย ลูกแต่งงานนะครับวันนี้ ลูกหลานแต่งงานหล่อเลย ทั้งหล่อทั้งเขิน โอ้โห ไม่ได้จวดกับเขาเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้จวดอันนี้เลยเนาะ
เขาห้าม
ต้องแอบจวดอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ โอ้ในกล้องนี้ นั่นนั่นนั่นสาวๆเอิ้นเนาะ
แล้ว
อืมจ้า
ยายไปเอาข่าวห่อนึงมาแล้วแต่ยาย
สาวๆเอิ้นหาครับ
อาทุงมาใกล้ๆให้เรานะ
นี่
จับ
นี่พ่อบงเรานะครับพ่อบง
โอ้คันพิชาก็ไอ้บัตจะสอนละมือถุงที่น่ะดูที่
เจ้าของบ้าน เดี๋ยวพาไปดูในครัวแป๊บ
ไอ้บัตนะ
ถ่ายคลิปแทนบองจี้กัน โอ้วันนี้ลวกหมู นี่ครับ เครื่องใน จวด
เปื่อยกันเยอะเลย
อืม
ก็จะเนี้ยเอ็มตอน
มาดูผัดไทยประตูผีกันนะครับ นี่ผัดไทยศรีสะเกษนะครับ
ไหน
โอ้ยหาเองเลยเท้าอย่าถามหลาย
เอากูถามมันก็กูหูได้เขาอยู่ทั่วกูถามไม่ทั่ว
ขายดีดีอะผัดไทยนี่ เพราะว่าหากินยาก
แถวบ้านเราเนาะ
มันมีแต่ผัดหมี่ส่วนใหญ่ ผัดหมี่ที่ว่าออกหวานๆแต่นี่ผัดไทยนี่ แถวบ้านเราหากินยากนิดนึง
โอ้โหนี่บอก
ต้องเข้าไปซื้อในเมืองนะเนาะถ้าอยากจะกินใช่ไหม
จ้า
เนี่ยผมพี่คนสวยมาเป็น ผู้กำกับ
เออเออพูดกับ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สดไหมคะ
<laughs>
ลงเน็ตแล้วนะเนี่ย ลงยูทูบยูทูบเนี่ย
อันนั้นไม่ครัว
โอ้โห ครัวครับผม แน่ใจนะเป็นครัว <laughs> นี่ครับ
แต่ตัวเล็ก
อะไรกันงานสร้าง ครัวกันเอง
นี่กันเองกันเอง
ตามใจฉัน ก็จะกินอะไรนะตามสั่งเอาเลย นี่ครับ มาดูผัดไทยก่อน ขายดีมากผัดไทย อ่า ต้องตักนิดเดียวพอ
เดี๋ยว
พี่ตั้ม
จ้า มาเดี๋ยว อันนี้เองก็ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้มาดูมาดูมาดูไส้ไส้ใหญ่ ลวก ครับนี่ไปทำเมนูอะไรครับอ่ะลวกจิ้มเหรอ
คือ ทำเออลวกจิ้มก็ได้ก็
ลวกจิ้มก็ได้นะจะเป็น
ทำเป็น
ยำก็ได้
ต้มแซ่บก็ได้
ต้มแซ่บก็ได้ ต้มแซ่บเครื่องในเนาะ อืม ต้มแซ่บหรือต้มแซ่บอย่างเงี้ย แซ่บแซ่บดากแล้วทีนี้ นี่ครับ
ต้มแซ่บอยู่แต่มันไม่แซ่บทุกที
ผู้จัดการวันนี้มาเป็นเชฟนะครับ
วันนี้ผู้จัดการร้านมาเป็นเชฟ
เป็นเชฟ สักพักหนึ่งครับจะ
ผู้จัดการมาทำเองเลย
สักพักหนึ่งจะผัด
นะคะนะคะ
ผัดขี้เมาให้กินครับ เมากันทั้งแกงครับผม <laughs> นี่ครับสวยงาม นี่ สนใจสั่งออนไลน์ได้ครับแต่ไม่ทำให้เนาะ โอ้บรรยากาศร้อน ยังไม่ค่อยครื้นเท่าไหร่ยังไม่ถึงหกโมงเย็นเนาะ อ้าวไปใช้เมตัมทำอะไรครับ
สวัสดีครับผม มาชมบรรยากาศหน้างานนะครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชมพรุ่งนี้ไปพาไปเที่ยวหน้าห้าง
ตอนแรง พาไปเที่ยวหน้าหน้าห้านเวทีครับผม
หน้าห้างเวที
ครับผม เดี๋ยวค่อยพ้อกันครับพี่น้อง
อ่า ครับผมบรรยากาศวันนี้เนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งปาร์ตี้จะเริ่มนะครับ กับอากาศตอนเย็นๆครับผม นี่ครับมีคอกไก่นะครับโอ้โห ต้นหอมผักชีดู โอ้สุดยอดสวยมาก อันนี้เล้าไก่นะ <laughs> เล้าไก่ วี ไอ พี ครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ลากันไปก่อนกับช่องบองจิ๊ คนสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ